สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า เลาะอีกตามเคย เลาะอีกแล้วนะคะทุกคน พาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เที่ยวชมความเจริญของถนนเมืองไทย เที่ยวชมธรรมชาติ และก็เที่ยวชมความอุดมสมบูรณ์นะคะทุกคน ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ แล้วก็ถนนหนทางนะคะ ที่แวดล้อมไปด้วยความสวยความงามนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ปักธงชัยนะคะ ก็ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนหมายเลข 304 นะคะ ก็เชื่อมต่อจนถึงอำเภอวังน้ำเขียวนะคะทุกคน ผ่านอำเภอวังน้ำเขียวก็ไปที่อำเภอนาดีนะคะ อำเภอ ตอนนี้เราก็ถึงปั๊มน้ำมันปั๊มสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ก่อนจะลงเขานะคะ ก่อนจะลงเขาหรือขึ้นเขานะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ขึ้นเขาก็ต้องลงเขา มีทั้งขึ้นแล้วก็มีทั้งลงนะคะทุกคน วันนี้น้องตรีพาชมธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ ก็วันหยุดอาทิตย์ละครั้งนะคะทุกคน อาทิตย์ละครั้งออกมาถ่ายภาพนะคะ นี่คือปั๊มน้ำมัน ปตท. นะคะ อยู่ที่ปักธงชัย ตอนนี้น้องตรีก็มุ่งหน้าสู่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะทุกคน โอ้ย เว้าก็ลิ้นพันกันนะคะทุกคน <laughs> โทษทีนะคะ ไร่องุ่น ไร่สตรอเบอรี่นะคะทุกคน เขียนว่าไร่สตรอเบอรี่ โทษทีนะคะ ถนนหนทางเส้นนี้นะคะ รถใหญ่วิ่งเยอะนะคะ รถใหญ่วิ่งเยอะ บางจุดก็มีชำรุดนะคะทุกคน เป็นหลุมบ้างนะคะ ก็ขับรถบนถนนเส้นนี้ต้องระมัดระวังนะคะทุกคน ก็คือรถใหญ่นะคะ รถใหญ่หรือว่ารถพ่วง รถ 18 ล้อ รถ 10 ล้ออย่างเงี้ย เยอะมากนะคะ ก็ทั้งรถประเภทรถเก๋ง รถปิกอัพก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ถนนเส้นนี้ก็คือเชื่อมต่อจนไปถึงทะเลเลยแหละค่ะทุกคน พูดว่าไปถึงทะเลแล้วก็ได้ ไปชลบุรี ไปพัทยา ไประยองนะคะ ไปได้หมดนะคะ ที่ทะเล ไปถึงทะเลเลยนะคะ เพราะว่าคราวก่อนน้องตรีไปเที่ยวทะเล น้องตรีก็มาสายนี้เนาะ สายนี้ก็ โอ้โห นั่งรถกับมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน นั่งมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ เวฟ 110 น้องตรีนี่แหละค่ะ คันเก่าคันเดิมเนี่ย ไปถึงระยองนะคะทุกคน ออกจากบ้านตี 1 ถึงระยองบ่าย 3 นะคะทุกคน ถึงระยองบ่าย 3 นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนเมืองไทยนะคะ มาตรฐานมากนะคะทุกคน มีแม้กระทั่งตาชั่งเนาะทุกคน ตาชั่งเขาเรียกว่า น่าจะสั่งเฉพาะรถพ่วงรถใหญ่หรือเปล่าเนาะ ที่ว่าเป็นรถหนักๆ เนี่ย แบบเพิ่นไม่อยากให้บรรทุกของมาเกินปริมาณในการวิ่งรถบนท้องถนนก็แล้วกันเนาะ น้องตรีก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะคะ สิ่งนี้นะคะทุกคน สิ่งที่น้องตรีสงสัยแล้วก็แปลกใจมากๆ คือทางลงเขาขึ้นเขาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย ทีแรกน้องตรีก็คิดว่าถนนแตก ถนนผุ ถนนพังเนาะทุกคน แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ถนนผุ ถนนแตกก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าก็มีนะคะ ตามถนนนี้ แบบมันชำรุด รถวิ่งเยอะเนาะ แล้วก็ส่วนมากรถ มีแต่รถใหญ่ๆ ที่วิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรถ เขาเรียกว่ารถลากรถอะ รถแก่รถเนี่ยนะคะ มีรถน้ำมงน้ำมัน รถขนส่งสินค้า รถพ่วง มีแต่รถคันใหญ่ๆ แหละค่ะ วิ่งกายนะ วิ่งผ่านนะ เต็มทีตอนขึ้นเขานะทุกคน โอ้ย เห็นแล้วใจจะขาดนะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่นขึ้นแบบช้ามากนะคะ ขึ้นช้ามาก เพราะว่าเป็นรถใหญ่ด้วย แล้วมันก็ค่อยขึ้นนะคะ น้องตรีว่ากว่าจะขึ้นเขาหวิด น้องตรีว่าน่าจะเกือบครึ่งวันได้นะคะ ที่น้องตรีเห็นรถพ่วงเพิ่นขึ้นเนาะ บางคันเพิ่นก็ขึ้นเร็ว บางคันเพิ่นก็ขึ้นช้า ถ้ารถหนักๆ มันก็น่าจะขึ้นช้า รถคันไหนที่ขึ้นเร็วก็น่าจะเป็นรถเบานะคะ เนี่ยค่ะ ถนนนะเป็นลายเหมือนเกล็ดงูอะ เหมือนเกล็ดงูเกล็ดปลาค่ะทุกคน ทีแรกน้องตรีคิดว่าเป็นทางแบบทางชำรุด หรือทางแตก ทางผุ ทางพังอย่างนี้ หรือว่าเป็นรอยล้อรถ 10 ล้ออะไรประมาณเนี้ย ความเข้าใจของน้องตรีเนาะทุกคน ถ้าหากน้องตรีพูดผิดต้องขออภัยนะคะ สามารถแนะนำน้องตรีมาใต้คลิปนะ ทุกโพสต์ ทุกข้อความน้องตรีอ่านหมดนะคะทุกคน อ่านหมด แต่ว่าน้องตรีไม่ได้ บางครั้งน้องตรีก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะ เพราะว่าช่วงนี้น้องตรีก็ต้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอะไรไว้เยอะแยะนะคะ นั่นแหละค่ะ ต้องขออภัยในการตอบคอมเมนต์ในการล่าช้านะคะ เนี่ยค่ะ ถนนจะเป็นลายเป็นลายเป็นลายแบบนี้อะค่ะทุกคน ทีแรกน้องตรีเข้าใจว่าเป็นรอยเบรกล้อรถ รอยเบรกล้อรถ รถใหญ่รถพ่วงประมาณนี้นะ แต่ว่าไม่ใช่ พอดีแฟนก็เลยบอกว่าน้องตรีเองก็เข้าใจผิดนานเลยเหมือนกันนะ นานมากเลยนะ เอาพอดีวันนี้น้องตรีก็เลยถามแฟนนะ แฟนว่านี่ไม่ใช่ทางที่ว่าเพิ่นชำรุดหรือว่าเพิ่นมาซ่อมอะไร คือถนนเส้นนี้ หรือว่าทางลงเขาเส้นนี้เพิ่นจะทำเป็น เรียกว่ากันลื่นนะ กันลื่น แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องตรีจะเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดเนาะ แฟนก็แนะนำมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าใช้ไว้กันลื่นเวลาเราขับรถฝนตกฝนอะไร ถนนมันจะลื่นใช่ไหมคะทุกคนนะคะ หรือว่าฝนไม่ตกแต่ว่าทางมันแบบมันลงเขา เพิ่นก็คือมันกันลื่น เวลารถเบรก ล้อรถเบรกมันก็ต้องอยู่เนาะทุกคน ถ้าถนนมันแบบถนนมันเรียบเกินไป มันอาจจะทำให้ล้อรถลื่นอะไร เบรกไม่อยู่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ น้องตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะทุกคน เพราะว่าความสงสัยและความเข้าใจอาจจะเข้าใจผิดถูกบ้าง อาจจะเข้าใจผิดบ้างนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าน้องตีเองก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เนาะ น้องตีก็ได้แต่ชื่นชมนะคะ กับถนนเมืองไทยนี้นะคะทุกคน เพราะว่าที่น้องตีเอามานำเสนอนี้คือสิ่งที่น้องตีได้มาสัมผัส คือสิ่งที่น้องตีได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง มานำเสนอด้วยตนเองนะคะทุกคน น้องตีเองก็โดนบางคนก็แล้วกันเนาะ น้องตีไม่อยากพูดทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเรื่องการทำ YouTube หรือว่าการนำเสนอคลิปแต่ละคลิปก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะคะ น้องตีเองต้องขออภัยนะคะ ในการที่นำเสนอ ถ้าหากว่านำเสนอบางคำ บางพูด บางตอน ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนนะคะ ในการมาถ่ายทำคลิปของน้องตีแต่ละคลิป น้องตีเองนะคะทุกคน น้องตีเองก็มาด้วยใจชอบหรือว่าใจมักนะคะทุกคน ใจมักในความชื่นชอบในความเป็นไทยนะคะ และว่าเป็นในความเจริญของถนนเมืองไทย น้องตีพูดนะคะ น้องตีพูดกับสิ่งที่เห็นนะคะ สิ่งไหนที่ไม่เห็นน้องตีจะไม่พูดนะคะทุกคน เพราะว่าน้องตีเองไม่กล้าที่จะมโนไป บางครั้งถ้าเราพูดไปแบบมโนไปในใจ มโนไปทั่วน่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้าได้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ น้องตีเองก็เลยอยากจะพูดตามความเป็นจริงกับสิ่งที่ตัวเองได้มาสัมผัสนะคะ ก็มีบางคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะทำให้เราเข้าไปอ่านแล้วนะคะทุกคนนะคะ น้องตีเข้าไปอ่านแล้วก็อาจจะทำให้น้องตีแบบเสียความรู้สึกบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ และก็จะขอเก็บแต่คำพูดดีๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้การติดตามรับชมน้องตีมาโดยตลอด และก็ให้กำลังใจน้องตีมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือทางขึ้นเขาลงเขาอยู่ที่น่าจะเข้าเขตวังน้ำเขียวเลยเนาะทุกคน น่าจะเข้าเขตอำเภอวังน้ำเขียว วังน้ำเขียวนี้ก็จะขึ้นกับนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะ จะเป็นจุดเชื่อมต่อ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ โดยเป็นอำเภอนาดีนะคะ อำเภอนาดี ต่อไปแล้วก็จะเป็นกบินทร์บุรีอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ต่อไป ต่อไป <laughs> ก็จำไม่ได้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ นั่นแหละค่ะ ต้องขออภัยในข้อมูลทุกๆ ครั้งนะคะ นี่ค่ะ ถนนจะคล้ายเหมือนหลังงูเหลือมอะค่ะทุกคน งูเหลือมงูหลามเนี่ยค่ะทุกคน จะเป็นซาๆ นะคะ ถนนจะเป็นซาๆ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทางขึ้นเขาทางลงเขา ก็วิวก็สวย ธรรมชาติก็ดีมากๆ เลยนะคะ บอกได้เลยว่าข้างขวามือเป็นภูเขา ข้างซ้ายมือบางจุดก็เป็นหุบเหว บางจุดก็เป็นภูเขา ต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวงามและอุดมสมบูรณ์ เห็นแล้วก็เจริญหูเจริญตา อากาศดีสดชื่นนะคะทุกคน อากาศเย็นนะคะ เย็นนะคะ แล้วก็แถวนี้ส่วนมากน้องตีจะเห็นว่าเพิ่นปลูก เขาเรียกว่าอะไร ไร่สตรอเบอรี่เนาะ และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว บางจุดนักท่องเที่ยวไปจอดรถเที่ยวเต็มนะคะ เพิ่นจะมีป้ายเตือนนะคะว่าตรงไหนที่กำลังลงเขาเนี่ย เพิ่นบอกให้รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำๆ นะคะ เพิ่นเขียนว่าอะไร น้ำย้อย น้ำย้อย น้ำอะไร เพิ่นเขียนเมื่อกี้น้องตีก็อ่านไม่ทันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ หรือบางจุดจะมีร้านขายของป่า หรือว่าขายของฝากนะ ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้ อย่างเช่น แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ถุงนะคะ เป็นของป่าของดงอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็มีเห็ด น้องตีเห็นเพิ่นขายเห็ดระโงกด้วยนะ เห็ดระโงกดอกใหญ่ๆ นะคะทุกคน เห็ดระโงกอะ ดอกใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนจะเป็นแบบนี้ น้องตีก็สงสัยอยู่ แต่แฟนก็ตอบเท่าที่แฟนรู้เนาะ ใครที่รู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลกับน้องตีได้นะคะ ก็ขอบพระคุณจริงๆ นะคะ เนี่ยค่ะ ถนนจะเป็นลายๆ อย่างนี้ น้องตีก็เข้าใจว่าเป็นถนนที่ผุพังอะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคน หากน้องตีพูดผิดหรือว่าใช้คำศัพท์ที่ผิดไปต้องขออภัยนะคะ บางคำศัพท์น้องตีก็พูดทั้งไทยแล้วก็ซอดออกลาว พูดทั้งลาวก็ซอดออกไทย ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ยังมีคนถามน้องตีนะ มี FC ถามน้องตีอยู่ มีบางคนนะคะ บางคนที่ถาม น้องตีก็ขอตอบได้เลยว่าทำไมไม่พูดภาษาลาว น้องตีถ้าพูดลาวก็ออกไทย พูดไทยก็ออกลาว เพราะว่าครึ่งๆ นะคะทุกคน ครึ่งๆ แล้วก็ยังมีบอกว่ามารีวิวแต่ถนนเมืองไทย ทำไมไม่ไปรีวิวบ้านตัวเองบ้างนะคะ น้องตีก็ตอบได้ว่าคำเดียวคือว่าน้องตีใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนะคะ น้องตีไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เมืองลาว น้องตีอยู่กับแฟนคนไทย มีลูกมีแฟนเป็นคนไทย ลูกก็เป็นคนไทย และการใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เมืองไทย ถามว่ากลับลาวไหม กลับค่ะ ปีละครั้งนะคะ ปีละครั้ง ปีละครั้ง ครั้งไหน วันไหนกลับ เดี๋ยวน้องตีจะรีวิวให้ดูนะคะทุกคน ไม่งั้นก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของน้องตรีได้ การรีวิวถนนกลับบ้านและการรีวิวชีวิตการเป็นอยู่ อยู่ที่บ้านเพิ่นมีชีวิตการเป็นอยู่แบบไหนนะคะ นะคะ รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำๆนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เพิ่นจะเตือนไว้นะ เพราะว่าการลงเขานี่บางครั้งถ้าเราใช้ความเร็วมาก หรือว่าใช้เกียร์ เขาเรียกว่าเกียร์อะไร นั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้รถมีความเร็วขึ้นอีก แล้วก็การทรงตัวก็จะยากและก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างเงี้ยนะคะทุกคน น้องตรีเองก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะคะ ถนนหนทางคดเลี้ยวนะ โค้ง และธรรมชาติก็สวย วิวก็ดี บางครั้งขับรถไปอย่ามัวแต่มองวิวเพลินนะคะทุกคน นะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ น้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ จากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนหมายเลข 304 ปักธงชัยวังน้ำเขียวจ้า บ๊ายบายจ้า